สวัสดีอาชญากรแผ่นดิน สวัสดีคนเจ้าเรือ สวัสดีนะ ห่วงโซ่วัตถุพยานไม่ขาด มันหมายถึงอะไรคนเจ้า กระบวนการสืบสวนสอบสวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐาน การพิสูจน์ข้อเท็จจริง ล้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันหมายถึงอะไร คนเจ้าเรือ ทุกทุกอย่าง มีเวลา บรรจุอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นคำตอบ ขุดหลุมรอ รออะไร รอฝั่งพวกมึง สู้เรื่องสถานที่เกิดเหตุ จุดที่หาย จุดที่ตาย จุดที่พบศพ ผมเคยบอกแล้วว่าคำว่าสถานที่เกิดเหตุนั้น มีขอบเขตที่กว้างตามบริบท และยังตรงกับลักษณะทางกายภาพภูมิศาสตร์ พื้นที่เกิดเหตุของคดีนี้ ซึ่ง ปรากฏพยานหลักฐานที่สอดรับกัน ชี้ พฤติการ ให้ย้อนกลับไป ดู ข้อกล่าวหา นะไอ้คนเจ้า มาดูกัน แนวทางการต่อสู้ชีวิตหมานำพา หรือขาสามขวบเดินขึ้นไป ตายเอง เดินตามเส้นทางพยานหลักฐานได้มาโดยมิชอบ อิง สถานที่เกิดเหตุ จุดที่หาย จุดที่ตาย จุดที่พบศพ การปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุ การคืนสถานที่เกิดเหตุ การปนเปื้อนของวัตถุพยาน คนเจ้าเรือ นี่ใช่ไหม ความพยายามในการ ขยายข้อเท็จจริง ของคุณ หวังกินผล กระบวนการสอบสวนมิชอบ พยานหลักฐานได้มาโดยมิชอบ แค่เพียงเริ่มต้นการสู้โดยชี้ว่าเดินตามหมาหรือ อาจเดินไปตาย ทำให้ผมเห็นว่าคุณเน้น สถานที่เกิดเหตุทั้งสามจุด ตามแนวทางการต่อสู้ก็เป็นเช่นนั้น มันจะหนีไม่พ้นสถานที่เกิดเหตุสามจุดสำคัญ แต่คำตอบในคลิปนี้ มีให้แล้ว ย้อนกลับไปฟังเป็นวงกลม ย้อนกลับไปกลับไปกลับไปฟังซ้ำๆและย้อนกลับไปดู การแจวเรือ ที่ผ่านมาของ คุณ คุณปล่อยพฤติการใด หลุดไปบ้างคนแจวเรือ ประโยคที่ว่าปล่อย ให้พวกมัน เดินเข้ามา ไม่ใช่คำพูด ลอยๆ